สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่า มาพบกับช่อง Mister Missus Moo Style นะคะ มื้อนี้ออมสินก็พามาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวอยู่ที่ตัวเมืองนะคะ Dundee อ่า อ่า Scotland นะคะ อยู่ในตัวเมืองนะคะ ทุกคน แต่ว่าฝนตกนะคะ แต่ออมสินก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นแบบใดนะคะ สังเกตบ่คะว่าฝนตกเขาจะไม่กางร่มกันนะคะ <laughs> ทุกๆคน น้อยนะคะที่จะกางร่มเพราะว่า เอ่อ อยู่นี่นะคะ อ่า ลมมันแรงนะคะ กางร่มไปก็บ่สามารถช่วยหยังได้ค่ะ เขาก็แบบ เออ ใส่หมวกคลุมไปแล้วก็เดินเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า มาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ทุกๆคนคะ อ่า ออมสินมีแนวจะถามทุกคนนะคะ พอดีว่าออมสินน่ะเดินเนี่ยค่ะ ออมสินเฮ็ดอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องเดินนะคะทุกคน แต่ทีนี้ออมสินก็เลยเอาวิดีโอนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ แล้วให้ทุกคนได้คอมเมนต์นะคะว่า เอ่อ อยากจะให้ออมสินเดินเร็วๆไหม หรือว่าเดินแบบนี้ดีแล้ว เหมือนเราเดินไปนำกันนะคะ แล้วไปดู อ่า บรรยากาศนะคะ เมือง Dundee ประเทศ Scotland อย่าลืมคอมเมนต์ให้ออมสินนะคะ เพราะว่าออมสินน่ะ หลังจากนี้ออมสินจะบ่ได้เว้านะคะ จะให้ทุกคนน่ะเดินไปพร้อมกับออมสินนะคะ เพราะว่าออมสินก็บ่รู้จะเว้าอิหยังเนาะ อากาศนะคะ ฝนตกนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ อากาศเย็นนะคะ แล้วทีเนี้ยออมสินน่ะใส่เสื้อกันหนาว แต่ว่าออมสินลืมใส่หมวกไปนะคะทุกคน แล้วออมสินน่ะบ่ได้กางร่มด้วยนะคะทุกคน ออมสินก็เลยแบบต้องรีบเดินหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนแบบ slow motion มันเหมือนแบบเดินช้าๆเนาะ แต่จริงๆเดินเร็วนะคะทุกคน เอ่อ อยู่เมือง Dundee ประเทศ Scotland นะคะ อ่า ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ฝนตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แดดออกอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือช่วงซัมเมอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้ ใกล้จะเข้าถึงช่วงซัมเมอร์แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าฝนก็ยังตกนะคะ มื้อนี้อะ มื้อนี้อากาศเย็นนะคะ
Downstairs.
อาทิตย์นี้นะคะ ทั้งอาทิตย์นะคะ อากาศเย็นนะคะ
Downstairs.
มื้อนี้ออมสินน่ะกับตาหมูนะคะมาซื้อสมุดนะคะ
No, this way.
ทุกคนอย่างที่ออมสินได้บอกไว้เนาะ ซื้อสมุดแล้วก็ไอ้จะพาไปเดินนะคะ เอ่อ ก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นการเดินแบบคร่าวๆนะคะ ทุกคน ต่อไปนี้เราจะเดินยาวกันไปเลยค่ะ ก่อนเราสิเดินออกไปข้างนอกนะคะ ออมสินพามาย่างข้างในโอเกตค่ะ เพราะว่าออมสินจะมาซื้อสมุดนะคะ อ่า สมุดจดบันทึกนะคะ ประจำวันของออมสินนะคะ ว่าออมสินมื้อนี้เฮ็ดงานจักชั่วโมงจักชั่วโมงจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน แล้วอ่าทุกวันอาทิตย์นะคะ ออมสินก็จะส่งหมู่เพิ่นนะคะ ว่าออมสินเฮ็ดอิหยังแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้ค่ะทุกคน แล้วก็รวบรวมชั่วโมงให้เขานะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ จริงๆนะคะ เขาให้ออมสินส่งวันจันทร์นะคะ แต่ออมสินส่งวันอาทิตย์ เพราะว่าวันจันทร์อ่าบางทีออมสินก็ลืมค่ะ วันอาทิตย์ง่ายสุดนะคะ ทุกคนคะอ่าตอนแรกออมสินว่าสิพาเดินออกไปข้างนอกนะคะ อย่างที่ออมสินได้ให้เห็นตัวอย่างก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ว่าออมสินคิดว่าคลิปมันคงต้องยาวแน่ๆนะคะ ออมสินก็เลยสิเฮ็ดเป็นคลิปหน้านะคะ ในการเดินโดยเฉพาะนะคะทุกคน คลิปนี้เราก็แค่มาซื้อสมุดก่อนนะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะพามาย่างเบิ่งบรรยากาศในห้างนะคะ ทุกคนนะคะห้างเมือง Dundee ประเทศ Scotland นะคะบ่ได้ใหญ่คือจั่งบ้านเรานะคะ จะเล็กๆประมาณนี้ล่ะค่ะ ทุกคนพอเดินนะคะ แล้วเขาก็จะมีอ่าเอ่อพวกประเภทเสื้อผ้าอิหยังหลายๆอย่างนะคะวางขายนะคะ ทุกคน
Yes.
ร้านนี้ล่ะค่ะ ทุกคนที่ออมสินมาซื้อไอ้สมุดนะคะเนี่ยค่ะ ประจำนะคะออมสินซื้อทุกปีนะ ปีละสามเล่มนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ปีมื้อนี้นะคะออมสินซื้อแค่เล่มเดียวนะคะ เอ่อที่ออมสินซื้อนี่ก็ประมาณสิบ สิบสองพาวนะคะสิบสองพาวก็ก็ประมาณเกือบสี่ร้อยกว่าบาทเนาะสี่ร้อยกว่าบาทค่ะ อืมร้านเขาเจ้าเขานะคะก็มีไอ้สมุดแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าออมสินชอบแบบนี้ค่ะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ มันบ่แบบมันบ่บ่มีข้อเสียกับสายตาน่ะเขาอิหยังก่อคือ มันทำให้ตาเราสายตาเรามันโอเคนะ ถ้าเป็นกระดาษขาวสายตาเรามันจะบ่ค่อยโอเคเท่าไรนะคะทุกคน ออมสินเลยชอบแบบเออสีแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะตัวนี้นะคะประมาณตัวนี้ที่ออมสินถืออยู่นะคะสิบสี่พาวนะคะทุกคน สิบสี่พาวค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ ตกอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ
Forty-seven.
ทุกๆคนคะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าออมสินจะมาลงเดินแบบนี้นะคะให้เบิ่งนะคะเพราะว่าออมสินคิดว่ามันยาวเกินไปค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเดินกันนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ส่ำนี้ไปก่อนนะคะเนาะบ๊ายบายจ้า